สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ Logic G Solution นะครับ กับผมครับปีเตอร์เอง คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Ethereum 2.0 ครับ กับการสมัคร Binance นะครับในปี 2022 นี้ครับ เป็นยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ โอเคก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับก็ต้องบอกว่าผมนะครับศึกษาเรื่องการ ขุดนะครับ Ethereum กับ bitcoin มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะซื้อเครื่องขุดมาเลยแหละ แต่ปรากฏว่าครับ มันมีเรื่องของ Ethereum 2.0 เข้ามาก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Ethereum 1.0 กับ 2.0 นะต่างกันยังไงนะครับ หลักการนะครับ การทำงานของ 1.0 กับ 2.0 ต่างกันครับ bitcoin นะครับ แล้วก็ Ethereum 1.0 เนี่ย จะใช้การทำงานในการยืนยันข้อมูลเนี่ยแบบ Proof of Work ครับ คือเราต้องทำการหาค่า hash นะครับในการยืนยันนะครับข้อมูลต่างๆ เพื่อทำการบันทึกลงไปในบล็อกเชนต่างๆนะครับ ให้เป็นการสแตมป์มันลงไปนะครับ จากนั้นครับ มันจึงต้องซื้อพวกการ์ดจอนะครับในการหาค่า hash ต่างๆเนี่ยในการเขาเรียกว่าการขุดนั่นเอง ซื้อ rig ซื้ออะไรนะครับ ซื้อ power supply แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อให้ได้ทำการขุดได้นั่นเอง ทีนี้ครับค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับมันก็ขั้นต่ำนะครับอยู่ราวๆ 200,000 บาทนะครับขึ้นไปครับ เพื่อนๆอยากได้แรงขุดที่เยอะนะครับ อยากได้ reward จากการขุดนะครับ ก็ต้องซื้อการ์ดจอนะครับที่ราคาแพงนะครับ เพื่อให้ได้ reward กลับมาเยอะๆนั่นเองก็คือเหรียญ Ethereum กับเหรียญ Bitcoin นั่นเองก็คือเป็น reward ที่ได้จากการขุดนะครับ จากนั้นครับ ปัจจุบันครับมันจะมี Ethereum 2.0 ครับ มันมีหลักการทำงานคือ Proof of Stake ครับ คือจะยืนยันข้อมูลนะครับ โดยการยึดถือนะครับ จากคนที่มีเหรียญมากที่สุดครับ ใครมีเหรียญมากที่สุดในการยืนยันข้อมูลเนี่ย คนนั้นก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ได้ยืนยันข้อมูลชุดนั้นครับ ดังนั้นครับชุดข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะถูกยืนยันได้รวดเร็วกว่าเดิม แล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ ไม่ต้องเปิดการขุดเหมืองนะครับ ก็คือใครมีเหรียญก็สามารถยืนยันข้อมูลได้เลยทันที ดังนั้นครับผมก็เลยไปทำการหานะครับว่าเอ้ยเราจะมีตัว ที่ไหน stake ได้บ้างนะครับ ก็ปรากฏว่า เรามาเจอที่นี่ครับที่ Binance ครับมี stake ของ Ethereum 2.0 นั่นเอง เรามาดูหน้าเว็บกันครับ ตรงนี้มันบอกว่าเรานะครับ ยืนยันได้เลยว่ามันจะมี ค่าตอบแทนนะครับ 5.2%ต่อปีแน่นอนครับ ในเรื่องของการที่เรามา stake เหรียญนะครับของ Ethereum นะครับวันนี้ การ stake เหรียญของ Ethereum นะครับก็คือเรานะครับต้องมีเหรียญ Ethereum ก่อนนะก็คือต้องไปซื้อมา แล้วก็มาฝากไว้ที่ Binance ครับ ตัว Binance เนี่ยก็จะเป็น BET Ethereum นะครับ BETH นะครับในการฝากเข้าไปนั่นเอง เป็นการยืนยันว่าเราจะเอาเหรียญของเรานะ ไปแลกกับโทเค็นตัว BETH นะครับในการ stake เหรียญ ETH นี่เอง แล้วก็เดี๋ยวเขาจะได้ส่งค่าตอบแทนเป็น ETH ต่อไปนะครับ เราก็จะไม่ต้องมีเงินทุนถึง100,000ถูกไหมครับ ในการขุดนั่นเอง ดังนั้น เราก็เลยเอามาฝากไว้ที่ตัว Stake ตัวนี้นะครับ ของตัว Binance นั่นเอง ผมเลยต้องทำการสมัครนะครับตัว Binance นั่นเองเพื่อที่จะทำการ Stake เหรียญ Ethereum 2.0 ครับโอ้อยากจะทำมากเลย แล้วก็ดูค่าตอบแทนก็โอเคอยู่นะครับ คือ 5.2% เป็นขั้นต่ำนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ เมื่อเราทำการสมัครนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะ ให้เราทำการสมัครนะครับ ผ่านลิงก์นี้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆอยากสมัครลิงก์ตัวเองก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องเป็นการยืนยันนะครับว่าเป็นคนประเทศอะไรก่อน จากนั้นนะครับก็ create ตัว personal account ครับตรงนี้เลย จะเห็นได้ว่าถ้าเราทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้นะครับ NFT นะครับเป็นของรางวัลจากตัว Binance ด้วยครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันในคลิปนี้ด้วยเลยนะ โอเค เมื่อเราทำการสมัครครับ ขั้นแรกนะครับ เขาก็ให้ทำการกรอกอีเมลนะครับแล้วก็ยืนยันอีเมล จากนั้นก็ยืนยันโทรศัพท์ แล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่งครับ อาจจะมีอีก 4 ขั้นตอนหลักๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการยื่นเอกสารต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มีการถ่ายรูปหน้าบัตรเราหลังบัตรเรานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปหน้าเรานะครับ เป็นขั้นตอนประมาณ 5 ขั้นตอนครับ ด้วยกันตามที่ผมบอกเลยนะครับ ทีนี้ครับตัวนี้ผมก็ทำการสมัครครับ โดยการใช้ Hotmail นะครับ ปรากฏว่านะครับ อีเมลมันไม่เข้าครับ ดังนั้นนะครับ เพื่อนๆให้ทำการสมัครโดยใช้ Google ครับ Gmail หรือว่าตัว Outlook ก็ได้นะครับ อันนี้ 2 ตัวนี้ก็จะทำให้อีเมลนะครับ ตัวสมัครในการรับการยืนยันอีเมลเนี่ยเข้ามานั่นเอง จากนั้นครับเบอร์โทรก็เหมือนกันครับ ก็เป็นเบอร์โทรภาษาไทยนะ ก็เป็นประเทศไทย รับ SMS แล้วก็กรอกเบอร์โทรเข้ามาเลย แล้วก็มันจะทำให้เราทำการนะครับ ถ่ายรูปหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรนะ ทีนี้ผมอาจจะไม่มีรูปประกอบแต่ผมบอกขั้นตอนประมาณนี้ หน้าบัตรแล้วหลังบัตรแล้วก็ถ่ายรูปตัวเราเองนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 5 แล้วก็เสร็จสิ้นครับ เขาใช้ระยะเวลาในการยืนยันข้อมูลนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงครับถึง 2 ชั่วโมง เราก็สามารถเข้าเว็บนะครับ Binance นะครับ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนได้แล้วครับ โอเค ต่อจากนั้นนะครับ เมื่อนะครับเราทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาได้ NFT มาเป็นรางวัลเรียบร้อยครับ ไปดูกันนะครับว่าเขาให้อะไรเรามานะฮะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ NFT นะครับของตัว Binance นั่นเอง ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพนะครับในการซื้อขายนะครับ ก็จะใช้สกุล BUSD นะครับ ก็สวยดีนะฮะ มี SR ด้วยนะครับ ความหายาก โอเค Today นะฮะ โอเคครับ เราไปดูกันว่าเราได้อะไรจากรางวัลนี้กันนะฮะ ตรงนี้นะครับตัว Binance เนี่ย มันก็บอกว่าไอ้ NFT ตัวนี้ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ก็คือไม่สามารถเข้ามาในตลาดซื้อขายตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเป็นรางวัลเก็บไว้กับตัวเองเฉยๆครับ ก็เดี๋ยวถ้าอยากซื้อขายก็ต้อง ลงผลงานนะครับ หรือว่าซื้อขายจากศิลปินท่านอื่นในตัว แพลตฟอร์มนี้กันนะฮะ โอเค เราลองมาดูกัน คลิกเลย จากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าให้ Open Box เลยนะครับ โอ้ My Collection เรายังไม่มีนะฮะเพราะว่าเราก็มีแต่ตัวนี้นะฮะที่เขาให้มา NFT โอเค คลิกเปิดกันเลย ตื่นเต้นเหมือนกันนะ จะเป็น NFT ตัวแรกครับของผม ได้อะไรเนี่ย เครื่องคอมเป็นเครื่อง Mac รุ่นเก่านะครับ เครื่อง Mac รุ่นเก่าเลยรุ่นแรกเลย Mac 1 เนี่ย โอเคครับ มันก็เป็นรูปเก็บไว้นะครับในการเป็น ETH ของเรานั่นเอง โอเค จากนั้นครับเรามาดูเรื่องของการ stake นะครับ Ethereum 2.0 นะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ทำการเข้าหน้านี้เนาะ Ethereum 2.0 ครับ แล้วเราก็ทำการ stake now นะฮะ ให้เราทำการกรอกครับ Ethereum ของเราที่เรามีนะฮะ ตอนนี้ผมอาจจะกรอกเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ คือทำการ stake ไปแล้ว จากนั้นครับ มันจะเปลี่ยนตัวเหรียญ Ethereum เรานะครับ เป็น BETH นะครับ ก็เป็น Binance Ethereum นะครับ เป็นโทเค็นนะครับ เก็บไว้เพื่อใช้ในการปันผลให้เรานั่นเองนะครับ ของตัวนี้ ซึ่งอัตราปันผลนะครับ ก็คือประมาณ 5.2% นั่นเอง ตามที่เขาได้แจ้งมานะครับ ทีนี้นะครับ ก็พอเรา stake เสร็จเนี่ย เราก็จะนั่งรอนะครับ ในการรับคืนได้เลยนะครับ แต่บางคนนะครับ อาจจะต้องมีเหตุร้อนเหตุหนาวนะครับ ในการใช้เงินของเรานั่นเอง เราก็สามารถทำการเทรดได้ครับ เราไปที่ตัว trading นะครับ ของเรานั่นเอง Market เราก็สามารถเทรดตัวเหรียญของเราได้นะครับ ตัว BETH นั่นเองในการเทรดนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ เพิ่งสมัครเข้ามาครับ อาจจะยังไม่คล่องมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนะครับ ตัวเทรดตรงนี้ได้เลย กดตรงนี้ตึ๊บ มันเทรดได้กลับมาสกุลเดียวนะครับ ก็คือตัว BETH นะครับ มาเป็น ETH นั่นเอง ตรงนี้ก็มีราคาอยู่ครับ ซึ่งนะครับ มันก็ตอนเทรดกลับเนี่ย มันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราเทรดไป1ต่อ1ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรารีบใช้เงินเนี่ย เราต้องเทรดกลับมาในอัตราที่เหลืออยู่ที่ 94.6% นั่นเอง มันก็อาจจะไม่คุ้มในการเทรดกลับนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเงินเย็นนะครับ ในการใช้ในการ stake นั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ stake นะครับ Ethereum 2.0 นะครับ ในตัว Binance นั่นเอง แล้วก็บอกวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็รางวัลของ NFT ที่ได้มาครับ โอเค ก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ๋อ ยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรสอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย